ไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดกระจกด้านนอกอย่างไร ฉันขอแบ่งปันเครื่องมือที่มีประโยชน์มากกับคุณ ด้านนี้เป็นฟองน้ำปัดน้ำฝน ด้านหนึ่งเป็นแถบปัดน้ำฝน สามารถปรับมุมของแถบปัดน้ำฝนได้ คุณเห็น แค่ยืนอยู่ข้างในก็เช็ดกระจกข้างนอกได้ ทำความสะอาดกระจกก่อน ฟอง แล้วใส่แถบปัดน้ำฝนนี้ลงไป ปรับมุมที่เหมาะกับคุณ ฟองอากาศและคราบน้ำบนกระจก สามารถขัดทำความสะอาดได้ทั้งหมด เพียงเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม ยังง่ายต่อการขูดกระจกด้านนอกอีกด้วย สามารถใช้หน้าต่างทั้งหมดในบ้านได้ การออกแบบที่ปรับขนาดได้อย่างอิสระ ขยายเสาให้ยาวที่สุด ยังสามารถถูในที่สูงได้อีกด้วย เพื่อย่นระยะเวลาสามารถใช้สิ่งนี้เช็ดกระจก ฉันอยากจะถาม คุณทำความสะอาดหน้าต่างในบ้านบ่อยไหม ระเบียงของฉันถูกเช็ดสัปดาห์ละครั้ง เพราะว่าจะออกไปข้างนอกไม่ได้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลว่ากระจกด้านนอกจะอยู่ไกลเกินเอื้อม เพราะที่เช็ดกระจกมีก้านชนิดนี้ที่สามารถดึงกลับได้ คุณปรับให้ยาวที่สุด ปรับมุมให้เหมาะสม หน้าต่างภายนอกไม่ว่าจะเป็นสูงหรือต่ำ ถูได้หมดเลย ด้านนี้จะเป็นหัวแปรงแบบนี้ค่ะ ด้านหนึ่งเป็นมีดโกนนี้ ขั้นแรกให้เช็ดสิ่งสกปรกบนกระจก ด้วยวิธีนี้คุณสามารถโกนได้สะอาด เช่นเดียวกับการโกน ปรับมุมก่อน จากนั้นจึงขูดอีกครั้ง ดู การทำความสะอาดหน้าต่างด้านนอกนั้นง่ายมาก ไม่ต้องคนมาทำความสะอาด
ทุกๆ คนแต่ละคนสามารถสั่งซื้อได้หนึ่งออเดอร์ คุณซื้อเยอะ ผู้ผลิตไม่สามารถจัดส่งสินค้าให้ได้ เพราะราคานี้ มันเป็นราคาประสบการณ์ที่ผู้ผลิตมอบให้เรา เพื่อนของฉันคุณภาพของผลิตภัณฑ์นี้ดีมาก
ฉันทำความสะอาดกระจกระเบียงสัปดาห์ละครั้ง กังวลเกี่ยวกับกระจกที่เช็ดไม่ถึงไหม ด้วยเครื่องมือทำความสะอาดกระจกนี้ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถเช็ดไม่ได้อีก สิ่งนี้สามารถหมุนได้ 360 องศา ปรับมุมให้เหมาะสม สามารถเช็ดกระจกด้านนอกได้ไม่ว่ากระจกจะสูงหรือต่ำ ด้านหนึ่งเป็นผ้าใหญ่ สามารถผลิตโฟมเข้มข้นได้ ด้านหนึ่งเป็นใบปัดน้ำฝน ไม่มีร่องรอยของน้ำเลยหลังจากการขูด บ้านประมาณ 100 ตารางเมตร ฉันสามารถทำความสะอาดกระจกทั้งหมดได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องขอบริการทำความสะอาดเลย มันสะดวกมาก
ภรรยาของฉันเป็นผู้แพ้ ฉันซื้อสองอันแต่มันไม่พอ แต่มันมีประโยชน์จริงๆ เพื่อนบ้านมาที่บ้านขอลิงก์ สิ่งดีๆ แค่นี้เอง อย่าพลาดเมื่อคุณได้รับมัน อย่ารอจนถึงวันที่คุณต้องการมัน จะไม่มีอีกแล้ว
คุณทำความสะอาดหน้าต่างของฉัน หนึ่งมีค่าเท่ากับสาม ใช้อันเดียวก็ทำความสะอาดหน้าต่างได้ เมื่อก่อนทำความสะอาดกระจกต้องใช้ผ้าเช็ดและที่กวาดน้ำ ใช้งานลำบากมาก อันนี้มีประโยชน์หลายอย่าง สะดวกจริงๆ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อแบบเดียวกัน